สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบจำลองแรสเตอร์ การวิเคราะห์พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการสร้างที่ฝังกลบขยะนะคะ อันดับแรกไปที่ Arcmap สิบ เราจะนำข้อมูลออกมานะคะ เข้าไปที่โฟลเดอร์ Landfill นำข้อมูลชน อี แอล วี ออกมากับชนโปรออกมานะคะ ต่อไปค่ะ เรามาสร้างโฟลเดอร์ในไดรฟ์ ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะคะ พอได้โฟลเดอร์แล้วนะคะ พอได้โฟลเดอร์แล้วเราก็ไปที่ ArcToolbox ไปที่เครื่องมือ ไอ ดี ดับเบิลยู นะคะ ในช่อง Input เรานำชน อี แอล วี ออกมา แล้วเราก็ตั้งชื่อ เก็บงานไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ เปลี่ยน cell size เป็น สี่สิบ นะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าที่ Environment แล้วก็ไปตั้งค่าอีกอันหนึ่ง แล้วกดโอเค แล้วก็โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาคำนวณค่า slope นะคะ ไปที่เครื่องมือ slope ในช่อง Input นะคะ เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู เมื่อกี้ออกมา แล้วเราก็มาตั้งชื่อ Slope ไอ ดี ดับเบิลยู แล้วกด Save ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ พอได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาที่หน้าต่าง ArcToolbox นะคะ เลือก Spectral Analysis ต่อไปก็เข้า Reclass เลือก Reclassify ในช่อง Input นี้เราก็นำ Slope ไอ ดี ดับเบิลยู มา ต่อไปนะคะ เราก็คลิกเลือก Classify ตั้งอันนี้ให้เป็นสี่คลาสนะคะ แล้วเราก็กำหนดค่าเองนะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ในช่อง New Value นี้นะคะ เราก็มาปรับค่า ตั้งชื่อนะคะ กด Save ค่ะ แล้วก็ไปตั้งค่า Environment แล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเคต่อ ได้มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเปิดข้อมูลอันต่อไปนะคะ เป็นชน จี โอ นะคะ นำชน จี โอ ออกมา เราได้ชน จี โอ ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปคลิกขวาเลือก Open Attribute ทำการ Add Field เพิ่มนะคะ ตั้งชื่อว่า คลาส หนึ่ง อันนี้เปลี่ยนเป็นสอง กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ fill เพิ่มมา ไปนะคะ เราก็ไปเลือกที่เครื่องมือ Select by Attribute นะคะ เราจะมาทำการแยกประเภทชั้นหิน มีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ แล้วก็เลือก Get ประเภทแรกนะคะ เป็นหินประเภทหินกรวดมน หินทราย ลอง Apply ดูนะคะ เราก็จะได้หินประเภทแรก แล้วก็มาคลิกขวาที่ช่องคลาสหนึ่ง ใส่เลขหนึ่งลงไปในช่องคลาสนะคะ เราก็จะได้หินประเภทแรกตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ทำการแยกประเภทหินประเภทที่สองนะคะ Clear selection ก่อน ก็เข้าที่เดิมเลยค่ะ Select by attribute หินประเภทที่สองนะคะ เป็นหินประเภทหินตะกอน ตะกอน เสร็จแล้ว apply นะคะ แล้วก็มาคลิกขวาที่ช่องคลาสหนึ่ง เปลี่ยนเป็นสองนะคะ เป็นหินประเภทที่สอง เราก็จะได้หินประเภทที่สองแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาจำแนกหินประเภทที่สาม หินประเภทที่สาม จะเป็นหินฟิลไลท์และหินไบโอไทต์นะคะ กด apply ค่ะ แล้วเราก็มาคลิกขวาที่ห้องคลาสหนึ่งนะคะ เปลี่ยนเป็นเลขสาม เป็นหินประเภทที่สามกดโอเค เราก็จะได้หินประเภทที่สามแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกันที่ ArcToolbox ค่ะ ArcToolbox แล้วเราก็เข้าไปที่ Conversion Tool เลือก To Raster เลือก Polygon to Raster ในช่อง Input นะคะ นำชน Geo ออกมา และช่อง Output นะคะ ตั้งชื่อ เสร็จแล้วกด Save ค่ะ เราก็เปลี่ยน Cell Size เป็น สี่สิบ แล้วก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำข้อมูลชนธารออกมา นำชนธารออกมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาไปที่ ArcToolbox เสร็จแล้วเราก็ไป Spectral Analysis Tool เราก็เลือก Distance ในช่อง Input นะคะ นำชนธารออกมา แล้วเราก็มาตั้งชื่อว่าธาร เปลี่ยน Cell Size เป็น สี่สิบ แล้วก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วกดโอเค แล้วก็โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เข้าไปที่ Reclassify ในช่อง Input นำธาตุมาใส่นะคะ แล้วก็ไปที่ Classify เปลี่ยนช่องคลาสนะคะให้เป็นเลขสี่ แล้วก็ปรับค่านะคะ สามพัน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน เสร็จแล้วกดโอเค ช่อง New Value นี้นะคะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วนะคะ มาตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่าทานนะคะ รีคาร์ดนะคะ ทานรีคาร์ด เสร็จแล้วกดเซฟ แล้วไปตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วกดโอเค ต่อไปนะคะ เราจะนำชนวิวออกมาไปที่แคตตาล็อก เอาชนวิวออกมานะคะ พอได้ชนวิวออกมาแล้วนะคะ ไปที่ ArcToolbox เลือก Spectral Analysis Tool นะคะ แล้วก็เข้า Distance ในช่อง Input นะคะ นำชนวิวเข้ามา ไปแล้วก็ตั้งชื่อ กดเซฟนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยน cell size เป็น สี่สิบ แล้วก็ไปตั้งค่านะคะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่ Reclassify ในช่อง Input นะคะ เราก็นำ View List มาใส่ ต่อไปนะคะก็มาคลิกเลือกที่ Classify ตั้งค่าให้เป็นสีนะคะ ก็พิมพ์ค่าลงไป เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ในช่อง New Value นะคะก็เปลี่ยน แล้วเราก็มาตั้งชื่อนะคะ
มึงบอกเอมามึงพูดอย่างนี้เลยนะ
กด Save ค่ะ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนเดิม เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็โอเค ต่อไปนะคะ เราทำการซ้อนทับข้อมูล เรามาเรียงข้อมูลก่อนนะคะ นำ slope recast ขึ้นข้างบนเลยค่ะ นำ slope recast แล้วก็เป็น geo recast แล้วก็เป็น tran recast แล้วก็ view recast ต่อไปนะคะ ไปที่ Art Toolbox นะคะ แล้วเราก็เลือก Map ก็เลือก Raster แล้วก็มาใช้คำสั่งใส่ลงไปนะคะ คูณ เลือก geo สาม เป็นทานนะคะ อันนี้เป็นสี่ แล้วก็มาตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อว่า sum นะคะ S U M Save แล้วก็มาตั้งค่าตามปกตินะคะ
Yes มัน
กดโอเคค่ะ แล้วก็โอเค
ถามว่าใช่หรือเปล่า ใช่
ต่อไปนะคะ เราจะมาจัดกลุ่มพื้นที่ที่เหมาะสมโดยไปที่ Reclassify นำซัมอันนี้มาใส่นะคะ เข้าไปที่ Classify เลือกค่าให้เป็นสาม แล้วก็มาตั้งค่านะคะ แล้วก็มาตั้งค่า
นี่มันต้องชื่อ มันไม่บอก บอกมันเหมือน ไม่บอกฉันคือเลขาของคุณคนนี้บอกเลยคะบอกอย่างนี้เลยอะ เราต้องตอบก่อนใช่ไหมว่าใช่ที่คือบริษัทของเราที่คือบแผนกนี้ของบริษัทนี้ เอต้องถามก่อนว่า สวัสดีค่ะนี่ใช่แผนก
เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ก็ตั้งชื่อ
แล้วพี่ก็บอกใช่ ฉัน คือแผนกนี้ของบริษัทนี้
กดเซฟค่ะ
จริงๆแล้วฉันคือแผนก
ก็มาตั้งค่าเหมือนเดิม
แผนกอะไร marketing ฉันคือเลขา
เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ
ของบริษัทนี้เหรอ
แล้วเราก็จะได้พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับฝังกลบขยะแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ